หัวใจของผมอะการทำงานสร้างงานเนี่ยคนพื้นที่ต้องได้ด้วยไม่ใช่แค่เรา
ต้องพูดถึงผลกระทบโควิดด้วยนะคือถ้าเกิดไม่มีโควิดเข้ามาเนี่ยไม่มี
อืม
Breakout ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีถึง2งานที่เราจะได้จัดเลยพี่แต่ว่าก็โดนยกเลิกกันหมดกิจกรรมในอีสปอร์ตมันเพิ่มขึ้นเราก็แบบเสียหมดเลยเพราะว่าโควิดอย่างเดียวเลยครับ
อืม ค่ะ เมื่อกี้พี่พูดขึ้นมาคำหนึ่งเรื่องของสปอนเซอร์จริงๆสปอนเซอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งปัจจัยหัวใจหลักเลยแหละที่จะสร้างเม็ดเงินให้ได้
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ถามว่าสปอนเซอร์จะได้อะไรถ้าในรูปแบบของการโฆษณาเนี่ยก็จะมีการโลโก้บนเสื้อ
จริงๆแล้วอ่ะพวกสปอนเซอร์ครับพี่ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าออนไลน์เขาจะดูที่ยอด
อืม
eyeball ไงพี่แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นออนไลน์
อืม
advertising อีก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบนเสื้อบนปกเพจหรือว่าเป็นลิงก์ตามโพสต์อย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้
อืม
traffic ของเจ้าลิงก์นั้นอะมีคนเข้ามาดูเยอะได้ครับ
ก็คือแล้วมันวัดได้ด้วยมันวัดจากคลิกได้ด้วยมัน reach ไปเท่าไหร่ก็คือมันเห็นกันจะๆไปเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับพี่
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของตัวเสื้อครับผม อย่างอันนี้ ก็จะมีสปอนเซอร์ค่อนข้างจะเยอะ
อันนี้เป็นเสื้อของทีม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม Alternative
Alternative เลย
ใช่ครับผม
ซึ่งก็จะแบบก็จะมีอันนี้จริงๆถ้าดูเผินๆนี่มันเสื้อบอลเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เหมือนเสื้อบอล
แต่อันนี้มันจะเป็นรูปแบบของsublimation
อ่า
คือการปริ้นลงเสื้อไปเลยพี่ไม่ใช่สกรีนครับเป็นเนื้อเดียวกับเสื้อไปเลย
อืม อ่า
คือเราค่อนข้างจะใส่ใจในทุกรายละเอียดคือว่าอย่างตัวเสื้อเนี่ยน้องอ่ำก็เป็นคนออกแบบ
ค่ะ อ่าอ่า
ใช่ครับผมทำไปหมดเลย
เราออกแบบเองแล้วก็เลือกตัวผ้าเองแล้วก็เราต้องมาดูสีดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ถามว่ามันการ add value คือเดินคุณจะใส่ไปที่ประจำวันก็ได้อะไรยังไงก็ได้
อืมอืมอืม
เนี่ย
ก็จะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทเราด้วยนะแล้วก็เพิ่มความเชื่อถือในระดับหนึ่งด้วยว่าเอ้ยเรามีสปอนเซอร์เข้ามา
เป็น
อืม
ไอคอนของสังกัดเลยครับว่าแบบเอ้ยเสื้อทีมมันก็ต้องมีรูปแบบหรือว่าสัญลักษณ์ของมันอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
เฮ้ยแบบเฮ้ยเสื้อสังกัดเอ้ยเสื้อทีมมาเลยนี่หว่าอย่างเงี้ยคนก็จะจำได้ครับ
อืมอืม อืมซึ่งถามฟังแบบนี้แล้วโอ้โหดูเหมือนจะแบบมีสปอนเซอร์เข้ามามากมาย ไม่ใช่มีแค่สปอนเซอร์ไทยอย่างเดียวถูกไหมคะมีสปอนเซอร์จากต่างชาติด้วยอืมทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
คือถ้าในพูดถึงเรื่องสปอนเซอร์ทั่วโลกเนี่ยโอเคแหละเราจะไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่าถามว่าในไทยทุกวันนี้มันมีทีมอีกหลายๆทีมที่เป็นเจ้าของจากต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ย
อืมอืม
หรือมันจะเป็นมีเป็นบางเจ้าที่เป็นโฆษณาของต่างประเทศ
อืม
อันนี้ก็มีเหมือนกันครับอืย่าง
อ ม
ถามว่าถ้าอย่างวันเนี้ย
พูดได้
โอเคก็อยากจะมีอย่างเจ้าเนี้ยครับผม อันนี้ครับ 1X แต่ปัจจุบันก็นี้เดี๋ยวเราจะมีรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
อันนี้เป็นสปอนเซอร์เก่าอันนี้
ที่เป็นสปอนเซอร์เก่า
อา
เสื้อยังไม่อัปเดตแต่เสื้ออัปเดตแล้วคือผมสั่งพิมพ์ไปอยู่แต่ยังไม่เสร็จครับก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนบรรดาอัปเดตของเสื้อสังกัดเขา
อา แต่เนี่ยแหละโบว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีมูลค่าซ่อนอยู่มากๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดแค่สปอนเซอร์ในไทยแต่มาจากได้จากทั่วทุกมุมโลกเลยโดยเฉพาะยิ่งเป็นเกมออนไลน์ที่มันมีเครือข่ายที่มันเชื่อมโยงหากันแบบนี้โบว่าโอ้โห มันมีโอกาสที่จะเติบโตได้มากกว่านี้อีกไกลเลยนะ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าสมัยก่อนอย่างเงี้ยพี่
อืม
โฆษณาไหนแล้วแบรนด์ไหนอย่างไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องขึ้นทีวีถูกไหมพี่ถึงจะดังแต่ว่า
อืม
e-sport เนี่ยผมบอกต้องบอกเลยว่าแบบค่า advertising อะมันถูกกว่าเยอะเลยครับแล้วก็คนไปเห็นได้จริงด้วย
อืม แต่ตอนแรกเห็นบอกว่าก็มีปัญหาอุปสรรคเรื่องของสปอนเซอร์เหมือนกันคือมันต้องใช้เวลาในการบิวระดับหนึ่งถูกไหมคะให้เขารู้จักเราก่อน
ใช่พี่
ใช่ครับ
อืมอืม
เอาผลงานแรกเลยครับ
อา แต่ผลงานแรกจากที่เริ่มอาจจะแบบไม่ได้แบบคนไม่รู้จักมากสปอนเซอร์อาจจะแบบไม่เชื่อว่าแบบลงเงินไปแล้วจะได้อะไรคืนมา
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเราทำได้
ใช่
แล้วสปอนเซอร์ก็เริ่มสนใจแล้วก็นำเงินมาลงทุนให้กับเราได้จัดการ
เราค่อนข้างที่จะพิจารณาการตอบแทนกับตัวสปอนเซอร์มากพอสมควรครับคือเราไม่ใช่คนที่อยากจะได้เงิน
อืมอืมอืม ค่ะ
เราจะเบิกเงินต่อเมื่อมันมีเหตุที่ต้องใช้
อืม
อย่างเช่น
อืม
ค่าเดินทางหรือค่าที่พักอะไรเงี้ยที่
อืม
เราจะหารเฉลี่ยกันหลายๆเจ้า เราไม่ต้องการที่เขาต้องจ่ายเงินเราเป็นเดือนก็ได้
อืมอืม
อันนี้อยู่แล้วแต่ว่าแล้วแต่ทีมนะครับว่ายังไง
อืม อืม
แต่ของเราจะเป็นแบบ คุณ support เราเป็น
อืม
ครั้งๆไป แล้วเพื่อที่จะ
อืม
ใช่ครับ
แลกกันอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วอ่ะ โบเปรียบได้ไหมว่าจริงๆแล้ว e-sport organizer agency เนี่ยก็เหมือนกับ agency organizer agency โฆษณา ในปัจจุบันนี้แต่ว่าอันนี้เราแค่ดูแลในส่วนของออนไลน์อย่างเดียวถูกไหมคะ
ที่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า ต้องพูดถึงผลกระทบโควิดด้วยนะพี่คือถ้าเกิดไม่มีโควิดเข้ามาเนี่ยไม่มี
อ่าอ่า อืม
Breakout ครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับ
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีถึงสองงานที่เราจะได้จัดเลยพี่แต่ว่าก็โดนยกเลิกกันหมดเลยครับ
อืม อืม
ซึ่ง2งานนี้เรียกว่าคือเราสามารถบูมงานท่องเที่ยวในอีกระดับเลย จากธุรกิจ มีเจ้าของธุรกิจเขาสนใจ
อืม อืม
มากๆเลย เราก็เสียดายงานนี้มากๆเหมือนกัน
อืมเพราะไม่ใช่ว่าบอกเข้าใจว่าโอ้โหเป็นเกมออนไลน์แล้วก็คือแบบเอ้ยต่างคนต่างอยู่แต่ละบ้านแล้วเกมเล่นด้วยกันเพราะปกติทัวร์นาเมนต์มันก็มีการนำรวมกันของคนเหมือนกันถูกไหมมาจัดเป็นอีเวนต์ปกติเลยเนี่ยแหละแต่ว่าก็คือเล่นเกมกัน
จริงๆอ่ะพี่ความภูมิใจของนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับมันคือ
อืม อ่า
อันแรกเลยคือต้องได้แชมป์เป็นชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมพี่แต่การออก
อ่า
on base หรือว่าแข่งออฟไลน์เนี่ยโอ้โห น้องๆแบบเฮ้ยมันดีมันสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองได้ไงพี่แต่ที่เนี้ยงานโดนยกเลิกไปโอเคงานหดก็ต้องออนไลน์เลยครับ
อ๋อ เออเออ อืม
ที่จริงพวกผมจัด on base ได้เหมือนกัน
อาแต่ทีเนี้ยพอพูดถึงโควิดปุ๊บเชื่อว่าแม้มันจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับออนไลน์อยู่แล้วนะดูเหมือนจะได้รับผลกระทบน้อยมากจริงๆแต่มันก็สร้างจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้กับบริษัทของเราเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับพี่
อืมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เรา plan ละมีนาปีที่แล้ว
อืม
kick off งานใหญ่
อืม
ในภาคอีสานเรา
ใช่ครับ
อืม
คือ เราไม่ได้มองแค่งานการแข่งขัน เรามองงานท่องเที่ยว คือเรามองแบบปัจจัยไปโดยรอบเลยว่า
ค่ะ
เราไม่ได้แค่แข่งเกม เพราะว่าหัวใจของผมนะการทำงานสร้างงานเนี่ย คนพื้นที่ต้องได้ด้วย ไม่ใช่แค่เรา
ใช่
คือ เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้น
อืมอืมแต่พอมันเจอโควิดไปทุกอย่างมันหยุด
มันก็จะหยุดเป็นทอดๆๆๆมาเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็กลับมาที่เรา
แล้วเราเองอะมีการปรับตัวอย่างไรบ้างพอมันเจอ โควิดมา
คือพอโดนโควิดไปปุ๊บก็ นั่นแหละครับก็เราก็ยังขอบคุณบริษัทนิโม่ด้วยว่า
อืม
ยังจ้างงานเราอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
คือมันโดนกระทบยอมรับว่าเสียเรื่องเป็นprofit ไปเยอะครับแต่ว่า
อืมอืม
เราก็ยังอยู่ได้ในระดับหนึ่งไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับแล้วก็
อืม อืมอืม
มันเสียดายตรงที่ว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะมีอีเวนต์ดีๆเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะได้แบบโอเคมีรายได้เข้ามาเพิ่มแล้วรวมถึงกิจกรรมในอีสปอร์ตมันเพิ่มขึ้นเราก็แบบเสียหมดเลยเพราะว่าโควิดอย่างเดียวเลยครับ
อืมอืม ค่ะ
แต่
อืม
ในแง่ดีอะอย่างน้อยๆคือตอนที่เราเริ่มมีงานออนไลน์พอเราเริ่มมีงานเยอะขึ้น
ค่ะ อา
เราต้องใช้คนเยอะขึ้น มันก็เปิดโอกาสให้ คนที่ว่างงาน
อืม
คนที่สนใจแต่เขาว่างงาน
อืม
คนที่อยากเรียนรู้
อืม
หรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนมัธยม
อา
อยากช่วยเหลือครอบครัวอยากหาเงินด้วยตัวเอง
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
ใช่เรามีเด็กมัธยมในทีมเรามีคนว่างงานในทีม
อืม
เรามีคนพูดได้หลายภาษา
ใช่ครับ
อืมอืม
นี่คือแบบมันเป็นวิกฤตแล้วมีโอกาส เราไม่ได้ใช่แค่ว่าเราจัดแล้วหาเงิน
อืม
นะการกระจายรายได้ให้กับคนที่เขาอยากทำ
อืมอืม
แต่ก็ใช่ว่าเราจะจ้างทุกคน
อืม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 
ใช่ครับ จริงๆปัจจุบันนี้นักศึกษาฝึกงานถ้าเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์หรือว่านิเทศอะฝึกกับพวกผมได้เลยผมก็จะโยนงานให้ว่าแบบเป็นcontent
อา
editor หรือว่า video editor content create ผมก็ติดต่อมหาลัยนะผมก็ติดต่อตรงว่าแบบผมอะยังไม่ได้จบเป็นนิติบุคคลนะ
อา ค่ะ
คุณรับได้ใช่ไหมถ้ามหาลัยรับได้เขาก็ตอบอีเมลกลับมาเลยครับว่าโอเคได้ก็
อืม
คือเหมือนเป็นรูปแบบบริษัทนั่นแหละครับ
อืมอืม
คือน้องอ่ำก็อยู่ในส่วนด้านงานศึกษาผมเองก็ในส่วนของ
อืมอืม
การจ้างงานเลย